สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตผอ.สพม.อุดรสุดเซ็งสั่งซื้อปรินเตอร์ได้หม้อหุงข้าว ทุกวันนี้กลโกงจากการซื้อขายของออนไลน์นั้นมีหลากหลายรูปแบบ มีสารพัดวิธีที่มิจฉาชีพสามารถหลอกเหยื่อได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ไม่ว่าจะซื้อของแบบโอนเงินจ่ายแล้วไม่ได้ของ ซื้อมาได้ของปลอมซื้อแล้วได้ของแย่ของพังไม่ตรงปก หรือซื้อแล้วได้ของที่เราไม่ได้สั่งอย่างกรณีล่าสุดข้าราชการบำนาญในเมืองอุดรธานีสั่งซื้อปรินเตอร์แต่ได้หม้อหุงข้าวแทน โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองอุดรธานีและอยากฝากเตือนเป็นข้อระวังนายมรกตกลัดสะอาดอายุ 63 ปี เปิดเผยว่าย้อนกลับไป 2 สัปดาห์ก่อนตนอยากได้เครื่องปรินเตอร์ใหม่ที่ราคาไม่แพงและมีลูกเล่นที่ดีกว่าเครื่องเก่า จากนั้นจึงได้เลือกหาในร้านค้าออนไลน์ที่โฆษณาบน Facebook เมื่อพบเครื่องที่ถูกใจจึงสั่งสินค้าไป ผ่านไปหลายวันสินค้าไม่มาส่งจึงลองค้นหาจากแหล่งอื่นเพื่อสั่งซื้อพอดีเห็นโฆษณาตัวเดิมจึงทักข้อความไปถามสักพักมีคำตอบกลับมาว่าขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้สั่งซื้อสินค้า เมื่อตอบกลับไปประมาณสักอาทิตย์กว่ามีสินค้าส่งมา โดยตนเองสั่งเครื่องปรินเตอร์ L605 ราคา 1,890 บาท เครื่องปรินเตอร์สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi และสั่งปริ้นออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ พอรับสินค้าตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ตอนนั้นไม่ได้เปิดดูทันที ถัดมาอีก 2 วันเปิดมาพบได้สินค้าไม่ตรงตามที่สั่ง โดยในหม้อหุงข้าวไม่มียี่ห้อหนำซ้ำยังมีตำหนิบุบมาอีก เมื่อรู้ว่าได้สินค้าไม่ตรงที่สั่ง ได้ติดต่อไปยังเบอร์โทรที่ติดมาในหม้อหุงข้าว แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ โดยมีข้อความระบบตอบกลับอัตโนมัติว่าเบอร์นี้ยังไม่เปิดให้บริการ หลังจากนั้นได้ขับรถไปสอบถามบริษัทขนส่งนำเอกสารที่สั่งซื้อไปแสดงกับเจ้าหน้าที่ขนส่ง เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้โทรไป call center แต่ก็ไม่ได้โทรจึงกลับมาบ้านสำหรับหม้อหุงข้าวที่ได้มาไม่ทิ้งหรือให้ใครคงต้องใช้เอง โดยได้ลองใช้แล้วก็สามารถใช้ได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์มาหลายครั้ง แต่ไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้ เมื่อถูกหลอกก็ได้โพสต์เตือนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อเตือนภัยเพื่อนๆ ขอฝากเตือนไปยังผู้ชื่นชอบซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ว่าการซื้อสินค้าออนไลน์นั้นก็ดี เนื่องจากมีความสะดวกแต่ขอให้ผู้ซื้อสินค้าขอให้สังเกตว่าถ้ามีการให้ทักแชทร้านค้าเพื่อสอบถามก่อนซื้อ อย่างนี้ถือว่าสินค้าผ่านระดับหนึ่งแต่หากมีการให้กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลที่อยู่ผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ หรือเข้าไปในเว็บไซต์นั้น ขออย่าได้ลงชื่อไม่งั้นจะผิดหวังกับสินค้าขอฝากเป็นข้อสังเกตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ